โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ยังผมบอลในเฟิร์ส และวันนี้เราอยู่กับลิเตอร์กันนะครับ ซึ่งลิเตอร์จะเข้ากับผมนะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง บ้านต้นสอนสร้างบ้านต้นไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
Drift away.
โอเคครับ เราก็มาสร้างเซิร์ฟกันเลยกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้มี นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้สอนสร้างเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ขอยอดไลค์สัก สิบไลค์ขึ้นไป ผมจะมาทำ อี พี สองต่อเลยนะครับ เอาอะไรต่อดี ชื่อว่า สอน สอน สร้าง บ้าน ทีบ แล้วก็เอา นี้กันนะเพื่อไม่มีเซนเซอร์เกิด เอาเป็นอันนี้ ก็ถ้าใครอยากให้เรา พวกเราสอน ใส่ให้จุดแพ็กด้วยถ้าใครอยากให้ ให้ มาสอนสร้างอีกก็ อันนี้จะมาสอนบ้านสร้างต้นบ้านต้นไม้ จากต้นคลิปเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้เรา มาสร้างต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์นะครับ เป้าหมายของคลิปนี้นะครับถ้าสิบไลค์จะมาถึง อี พี สองต่อเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะ รอกันครับ โหลดช้า โอ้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 แหลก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 
กำลังกำลัง
อ๋อ เอาเนื้อ เข้ามาเตอร์รอลิเตอร์สักครู่นะ ขอปรับก่อน ก็ไม่มีเสียงอะไรก็ขออภัยนะ ถ้าไม่มีก็โอเคนะครับ เหลือแต่ได้ยินเสียงนะครับ
พี่อยู่ไหน พี่โอเคเห็นพี่แล้ว
เตอร์ได้เข้ามาแล้วนะลิเตอร์ลองมองบนฟ้าดิบั๊กว่ะ
โอ้
บั๊กเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
โอเคจะไม่บั๊กโอเคครับ เราจะมา
สวย อยู่ไหน
มาหาพี่
อยู่ไหน
แถวนี้แหละ เตอร์ไหนอะ นี่เร็ว เตอร์พี่อยู่นี่
ไหน
ไปไหน
นี่
โอเคตามที่มา
อี
นี่แล้วกัน ลิเตอร์ลิเตอร์ก็จะสร้างบ้านต้นไม้ของตัวเองด้วยนะครับ ลิเตอร์อย่าไปเผาไฟแบบนั้นดินะเธอตามพี่มา เร็ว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 
ไหน
ถ้าคลิปนี้ถึงสิบไลค์เราจะไปเล่น
เอ้า
EP สองต่อเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปสองถึงยี่สิบไลค์เราก็จะเล่นสามต่อไปเรื่อยๆตามยอดวิวนะครับ โอเค รอลิเตอร์นะรอลิเตอร์กันลิเตอร์พี่นี้ไง
อ้าว
โอ้บัก ตามที่มา
กระโดดไปแล้ว
มายังดูหนีน้ำสวยไหม
ปีกสวย
สร้างตรงไหนดีอะลิเตอร์เดี๋ยวขอหาวิธีในการสร้างก่อนแล้วกันนะ
โอ้ตรงนี้ก็กว้างดีนี่แต่สร้างไม่ได้
ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ได้
โอ้ตรงนี้กว้าง
อืมสร้างเลย
งั้นสร้างตรงนี้
เดี๋ยวขอตัดตอนที่เตรียมของเลยแล้วกัน เตรียมของเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราก็เตรียมของตามนี้เลยกันนะ พีเตอร์ต้องสร้างสูงมากก็ได้ โอเคครับพีเตอร์จะสร้างในขั้นแรกบล็อกไม้นะครับขั้นที่สอง ใบไม้นะครับแล้วก็อย่างที่สามบล็อกไม้นะครับแล้วก็ slab เอาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ บนมือสำหรับตกแต่งนะครับ หรือว่าใครจะสร้างในเอาชีวิตรอด ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็บันไดนะครับ แล้วก็กระจก แล้วก็ตูนะครับ อาจจะมีของเพิ่มแล้วกันของตกแต่งโอเคครับ ขั้นแรกให้ เดี๋ยวขอไปดูนะครับว่าสูงต้นไม้ปกติสูงอะไร ต่อขึ้นมาก็ได้ ขึ้นมาห้าบล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวต่อขึ้นมาสามบล็อกนะครับ จากนั้น เราวาง ขอดูนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาสองบล็อกนะครับ คนคนนี่คือคิดสดเลยนะครับ งั้นก็สามบล็อกเลยสามบล็อกนะครับ แล้วก็ วางอย่างนี้เลย โอเคครับ
โอ้มีลาวาด้วย
เข้ามาแบบนี้ก่อนนะ มาอีกหนึ่งบล็อก เป็นบล็อกสี สองบล็อกนะครับ ต้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ถ้าทำเร็วก็ย้อนกลับไปดูได้นะ โอเค
ขึ้นตรงนี้กัน
ก็ ให้ออกจากตรงกลางนี้ หนึ่งสองสามบล็อกนะครับทุกด้านเลยนะสามบล็อกแล้วก็ปิดตรงให้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาสองบล็อกนะครับ ก็เหลือตรงขอบๆไปอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นมา หรือใครใช้ลูกไม้ก็แต่งให้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป้าหมายของเราคือเท่าไหร่ครับมิเตอร์ เป้าหมายของเราคือสิบอะไรครับ
สิบเมตร
สิบไลค์
เอาล่ะ
เป้าหมายของเราคือสิบไลค์นะ ถ้าคลิปนี้สิบไลค์แล้วก็จะทำ อี พี สองต่อนะครับ อืม ต่ออย่างนี้ โอเค สูงหน่อยนะครับ วางบล็อกไม้ไปอย่างนี้ โอ้ย ก็ให้ ให้ขุด มาแบบนี้นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับขุดลงมาเลยนะครับ กลางแล้วก็อันนี้วางไว้ด้านบนนี้นะครับ
ใช่ไหม
แล้วก็เอาบล็อกไม้ บล็อกไม้วางลงนี้ วางลงหมดเลยนะครับ
อือหือลูกไป
นั้น บันไดต่อขึ้นไปเลย ก็เอา แบบนี้วางไว้บนตรงหญ้า วางให้ปิดเลยนะครับ รอสักครู่ครับโอเคครับตอนนี้ตรงนี้เสร็จแล้ว ปุ๊บ มาขึ้นปุ๊บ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  เฮ้ นี่กัน อ่า กดชิปขึ้นแล้วกันนะขึ้นยาก อีกปุ๊บ ตรงนี้ออกไป รอบๆเลย ก็ตรงนี้ เออ ลงมา ตรงนี้ไม่ต้องมาวางนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม จากนั้นบล็อกมาวางเดี๋ยวจะสอนสร้างรอบที่สองนะแบบภาพเร็วนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับว่า ต่อไปคือการตกแต่งนะครับเราก็เข้าสู่เรื่องการตกแต่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ดูของตกแต่งกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกให้เตรียม บนเมลนะครับ หรือว่าแล้วก็ ที่วางสำหรับใส่กรอบรูปนะครับ สำหรับใส่ดาบแล้วก็ เตาเผาโต๊ะครับกล่องเก็บของป้ายชื่อ สมุดหนังสือ ก็ดาบแล้วก็เตียง นะครับ โอเคครับ อย่างแรกให้วางไฟไว้ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็วางเตียงไปข้างๆเลยนะครับ จากนั้น วางนี้ นี้ หรือว่าไงดีขอคิดก่อนนะครับ วางก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้เลยไม่ดีกว่า นี้นะ อย่างนี้
โอเคครับ ที่
โอเคเสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนี้นะ
โอเค
อย่าลืมนะเป้าหมายเราคือสิบ like นะครับสิบ like เตอร์ครับเป้าหมายเราคืออะไรครับ แล้วก็วางเมลรอบๆเลยนะ
สิบไลค์
นี่นะจะได้ประมาณนี้นะ มาสร้างรอบที่สองต่อเลยนะภาพเร็วโอเค อืม โอเคครับเราชมภาพสวยกันเลยนะฮะบ้านเราก็จะมีวันนี้นี่ก็คือบ้านของลิเตอร์นะ ซึ่งก็สูงพอสมควรนะฮะมีจุดที่ไม่สวย หรือว่าสวยก็ตามนะอย่าเข้าไป
อยากดู
บ้านผมเองนะคือนี่คือ อี พี แรก ถ้าอยากให้สร้าง อี พี สองต่อก็อย่าลืมอย่าลืม กดไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะฮะ โอเคนะครับเข้าสู่ ช่วง เข้าสู่ภาพสวยกันเลยนะครับ สวยอยู่เนี่ย เต็มเลย
Sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.
โอเคครับหวังที่จะเห็นว่าสวยจะเป็นก็ผมก็คงได้ทำ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สิบ like ด้วยครับ เราจะทำคลิปสองต่อเลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเต้ยบ๊ายบายหน่อย ตอนนี้ก็คงเป็นเท่านี้แล้วกันครับเต้ยพูดมั่ว ตอนนี้ขอตัวลาไป